สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ในคลิปที่แล้วเราก็พูดไปถึงเด็กน้องผู้หญิงเนาะ10 ขวบ ทีนี้มาย้อนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเด็กน้องผู้ชาย10 ขวบ ที่โดนหลอกด้วยผู้ชาย ให้เดินตามหลอกจะให้ขนมหลอกจะให้เงินไปซื้อขนมและพาน้องไปทำไม่ดีนั่นแหละค่ะทำสิ่งที่ไม่ดีกับน้องนะคะ เนี่ยนะคะ ขนาดน้องผู้ชายก็เหมือนที่แม่ของน้องพูดไว้นั่นแหละ คิดว่าลูกของตัวเองเป็นผู้ชายและจะปลอดภัย มันยังไม่ปลอดภัยเลยสำหรับคนที่มันมีจิตวิปริตนะคะ พวกเราเนี้ยมันอยู่ในสังคมเนี่ยนะคะ มันไม่ทำให้สังคมเจริญเลย คนแบบนี้ My Love J บอกแล้ว My Love J นะคะ ไม่ชอบเลยคือเป็นคนที่ไม่ไว้ใจนะคะ แม้แต่ผู้เป็นพ่อห้ามไว้ใจเด็ดขาด พ่อ My Love J ไม่ได้ทำอะไร My Love J หรอกค่ะ พ่อเขารักลูกทุกคนแหละ แต่ว่าความที่ว่าเราเป็นผู้หญิง เห็นข่าวมากมายนี่แหละค่ะ ในสังคมเราเนี่ย พ่อข่มขืนลูก พ่ออย่างง้นลูก พ่ออย่างนี้ลูกเนี่ย จนทำให้เราเกิดความว่าเราไม่ไว้ใจผู้ชายเลยสักคนเนี่ยนะคะ ไม่ไว้ใจผู้ชายอีกต่อไป เพราะข่าวมันมีแบบนี้เยอะแยะนะคะ เราระวังตัวเรามากๆ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีลูกผู้หญิง เราแต่งงานใหม่ มีสามีใหม่เนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะไว้ใจให้สามีของเรา ถ้าเรามีลูกผู้หญิง หรือลูกผู้ชายก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ควรให้เขาแบบกอดกันเกินไป คิดว่าเขาจะรักลูกเราเหมือนลูกเขาเนี่ย My Love J นะคะ ไม่รู้นะ My Love J อคติจริงๆนะคะ อคติจริงๆกับเรื่องพวกนี้คือเราไม่ชอบไม่ไว้ใจผู้ชายไม่รู้เป็นไร เพราะว่า My Love J เห็นข่าวแบบนี้มันเยอะมากตั้งแต่เรานะคะ ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ My Love J คือเห็นแล้วแบบโอ้โหมีแต่ข่าวแบบนี้ ข่าวแบบนี้เยอะแยะไปหมดจน My Love J กลัวผู้ชายนะคะ กว่าจะได้แต่งงานก็ปาไป31อายุ31เนาะนะคะ My Love J แต่งงานเนาะเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นอะไรที่จริงวัยรุ่นเรามีแฟนนะคะ ด้วยความที่รักแฟนนี่แหละค่ะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่พอเรามาเห็นข่าวที่ว่าโอ้โหแบบนี้เกิดขึ้นมากมายเนี่ย มันทำให้เราแบบโอ้โหรับไม่ได้นะคะ เป็นอะไรที่มีอคติกับผู้ชายเยอะมากเลยค่ะ My Love J เนาะคือไม่อยากเห็นสังคมเราโดนรังแกคำว่าผู้ชายที่มีตัณหาแบบนี้นะคะ แล้วทำซ้ำๆซากๆข่าวแบบนี้มีเยอะเนี่ยนะคะ แล้วเด็กเนี่ย10 ขวบเนี่ย เวลาไปเจอแบบนั้นน่ะ มันเป็นปมด้อยในใจเขานะคะทุกคน เป็นปมด้อยในใจเด็กต่อให้เด็กคนนั้นเป็นเด็กผู้ชาย นะคะเขาก็จะไม่อยากพูดถึงอดีตของเขาเหมือนกัน ยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ย โตขึ้นอ่ะมีคนพูดถึงมันทำให้น้องเขาอับอาย มันทำให้น้องเขามีปมด้อยในใจ ต่อไป โตไปยังไงคุณภาพชีวิตของเขา มันก็ยังมีปมด้อยในใจของเขาเนี่ย มันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในสังคมเราอีกเนาะ ถ้า เนี่ยเหมือนที่ว่า My Love J พูดนี่แหละค่ะ เขาทำแบบนี้กับเด็กนะคะ มันควรจะมีกฎหมายแบบชัดเจนได้แล้ว นะคะ ชัดเจนไปเลย ไม่ใช่เข้าไปปี2ปีกลับออกมาไปทำซ้ำอีกนะคะ 4-5 ปีติดกลับออกมาอีก ทำซ้ำๆแบบนี้มันควรจะ มีอะไรที่มันแบบชัดเจนมากกว่านี้ไหม เพื่อป้องกันคนในสังคมเราเนี่ย ยิ่งตอนนี้ประเทศไทยเราเนาะมีสารพัด เปิดฟรีวีซ่าเนี่ยสารพัดไม่รู้ใครต่อใครเข้ามาเต็มมากมายไปหมดเลยเนี่ย นะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะคะไอ้ตรง อำเภอปายก็ใครก็ไม่รู้จะไปยึดพื้นที่ตรงนั้นทำโน่นทำนี่ นะคะทำความเดือดร้อนให้คนในสังคมในประเทศของตัวเอง มันมีข่าวแบบนี้ให้เราเห็น แล้ว โอ้ย My Love J บอกไม่ถูกเนาะ ไทยคงเป็นไทย ถ้าไทยเราป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้อะนะคะ มันทำให้ My Love J แบบ ห่วงน่ะ ไม่รู้อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของ My Love J หรอก มันไม่ใช่เรื่องครอบครัวของ My Love J แต่ว่าเราเห็นแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจนะ กับเด็กนะ เขายังเด็กอยู่อ่ะ โตขึ้นเขาต้องมีปมด้อยเนี่ย My Love J เชื่ออย่างนั้นขนาดเด็กที่โดนพ่อแม่ตี โตขึ้นเขายังมีปมด้อยนะคะ เพราะว่าเขาโดนพ่อแม่ตีมาไม่รู้ เด็ก8 ขวบนี่จำได้หมดแล้วนะ ว่าตอนเด็กเขาเจออะไรมา พ่อแม่ทำร้ายเขาแบบไหนเนี่ย พ่อแม่รังแกเขาแบบไหนเนี่ย โตขึ้นเขาก็ฝังใจว่าพ่อแม่ ทำร้ายเขาอยู่ นะคะทำอะไรไม่ดีเขาอยู่เนี่ย ยิ่งเด็กมาเจอแบบนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแท้ๆพ่อเลี้ยงหรือคนในสังคมทำกับเขาแบบนั้นน่ะ เขาจะจากที่เด็ก ร่าเริงใช่ไหมคะทุกคน มันก็กลายเป็นซึมเศร้า ไม่อยากจะคุยกับใครเก็บตัวเงียบ แทนที่ วัยรุ่นช่วงต้นๆของเด็กเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ร่าเริง นะคะ สดใสตามวัยของเขาใช่ไหมคะทุกคน พอเจอแบบนี้การเรียนการอะไรไปโรงเรียนเขาก็ไม่อยากนะคะ ไปเจอคนยิ่งมามีข่าวว่าเขาโดนละเมิดแบบนี้ เด็กก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยและก็ไม่อยากเจอเพื่อนๆ กลัวเพื่อนๆจะล้อ กลายเป็นว่าแทนที่การเรียนหรือชีวิตของเขาจะดีขึ้นในอนาคตข้างหน้า มันกลับทำให้เขาเสียโอกาสเหล่านั้นไปนะคะ อันนี้ก็อยากเนาะอยากให้คนไทยเราร่วมกันนะคะว่าทำยังไงให้กฎหมายบ้านเมืองของเราขจัดคนแบบนี้ออกไปนะคะ เพราะอยู่ไปมันก็ไม่ทำให้สังคมเจริญขึ้นเลย มันมีแต่ทำร้ายสังคมทำร้ายคนในสังคมนะคะ ในส่วนนั้น My Love J ใจร้ายจริงๆ My Love J บอกเลย รัก เชื่อมั่นไว้ใจให้ใจเต็มร้อย แต่ถ้าเจอคนแบบนี้นะคะ My Love JJ บอกเลย My Love J ใจดำ My Love J ถึงบอกว่า สอนลูก ต้องรู้จักคำว่าอะไรคือผิดกฎหมาย อะไรที่ออกไปทำแล้วผิดกฎหมาย เมื่อรู้ว่าสิ่งที่สอนไป สิ่งที่รู้ว่ากฎหมายมันคืออะไร หากอยากออกไปทำผิด ต้องรับกรรมที่ตัวเองไปทำ ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองออกไปทำ เพราะพ่อแม่ได้สอนแล้วว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนชั่ว ถ้าคิดจะชั่ว ก็ต้องยอมรับผลกรรม ถ้าคิดจะเป็นคนดี ก็สร้างตัวให้ดี ตามที่พ่อแม่สอน กฎหมายต้องเคารพ เมื่อไหร่ที่ไม่เคารพกฎหมายออกไปทำผิดกฎหมาย ต้องยอมรับชะตากรรมในวันข้างหน้า พ่อแม่ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะสอนแล้ว ต้องทำ เลือกเอาจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี อยู่ที่อนาคตของเขา นี่แหละค่ะ สิ่งที่ My Love J สอน เพราะ My Love J ไม่สนับสนุนคนทำผิดกฎหมายว่างั้นเถอะ เมื่อรู้ว่ากฎหมายตรงนี้มันมี แต่อยากจะออกไปทำเนี่ย ก็ต้องยอมรับให้ได้ พอมันเป็นแบบนี้แหละค่ะ My Love JJ เลยอยากให้รู้ว่ากฎหมายบ้านเมืองเรา มันอันนี้เกินไปหรือเปล่านะคะ มันไม่เด็ดขาดหรือเปล่า หลายๆอย่างที่เรามองเห็นเนี่ยโอ้ยนะคะ แต่แทนที่จะมาปรับปรุงกฎหมายพวกเนี้ย มันก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้เราเห็นนั่นแหละค่ะ เนาะ อันนี้สิ่งที่ My Love J พูดไปก็คือ อยากให้สังคมเราช่วยกันดูแลกันนั่นแหละค่ะ ถ้ามีคนประเภทนี้อยู่มากๆเนี่ยทำแบบนี้มากๆเนี่ย สังคมเรามันจะมีแต่เขาเรียกอะไร ไม่ปลอดภัยนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วกันนะคะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ถ้าป่วยจิตก็ต้องหาหมอนั่นแหละค่ะ หาจิตแพทย์นั่นแหละเนาะว่าเราคิดแบบนี้แบบนี้ทำยังไง เราจะไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะคะ ถ้าเราไม่อายที่จะไปปรึกษาหมอนั่นแหละค่ะว่าถ้าจิตใจเรามันเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงเพื่อจะป้องกันตัวเราไม่ให้ไปทำผิดกฎหมายนั่นแหละค่ะแต่ถ้าปล่อยเลยละเลยเห็นตรงโน้นก็สวยงาม เห็นตรงนี้ก็สวยงาม เห็นคนโน้นก็อยากได้ เห็นคนนี้ก็อยากได้ อันนั้นจิตไม่ปกติแล้วล่ะค่ะ ต้องหาหมอด่วนนั่นแหละเนาะ อ่ะคลิปนี้พูดประมาณนี้ละกัน เพราะว่า My Love J ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ เพราะว่าเราดูข่าวเนาะด้วยความที่ว่าเขายังเด็กน่ะ ความที่ว่าเราไม่อยากให้คนในสังคมของเราเนี่ย เจอคนแบบนั้นที่มาทำเด็กโดยที่ว่าอนาคตของเด็กดับไปเพราะคนพวกนี้นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ